ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
ด้วยใจที่รวมเป็นหนึ่ง
ปีกแห่งความมืด หายซะ ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก ที่นี่ ศพของแก กำลังกลืนกิน
สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกครั้งนะครับกับเกม Seven Knights Rebirth นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ชั้นสุดท้ายแล้วนะครับชั้นที่ 20 ซึ่งชั้นเนี่ยครับถ้าเกิดเราได้ 6 ดาวเนี่ยมันก็จะได้ของรางวัลนะครับครบ 120 เหรียญนะครับซึ่งของรางวัลเนี่ยมันก็จะเป็น กล่องสุ่มนะครับเรียกอัศวินหอคอยแห่งบททดสอบนะครับซึ่งก็จะมีโอกาสได้ 3 ตัว O7K ด้วยแล้วก็เป็นดาวแท้ครับ แล้วก็ขั้นต่ำจะเป็นตัวส้มนะครับ เอาล่ะชั้น 20 เนี่ยครับก็คือบอสที่เราจะเจอเนี่ยก็คือจะเป็นคริสนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill บอสกันก่อนนะครับคริสเนี่ยเขาก็จะอยู่ที่เลเวล 180 นะครับมีพลังโจมตีกายภาพอยู่ที่ 3,500 เกราะป้องกันอยู่ที่ 1,500 นะครับถือว่ากลางๆ HP อยู่ที่ 350,000 นะครับไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ speed ก็ไม่ค่อยเยอะครับแต่ที่สูงเนี่ยก็คือจะเป็นอัตรา critical ที่มีถึง 70% เลยครับทำให้เราอาจจะโดน damage ที่รุนแรงขึ้นนะครับเพราะว่ามันติดขีได้ดังนั้นเราก็อาจจะต้องทำตัวให้มันถึกหน่อยนะครับ ต่อมานะครับการตีธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นการตีธรรมดาเลย 120% ของพลังโจมตีนะครับแล้วก็ท่า1นะครับก็จะเป็นเป้าหมายคือศัตรูเดี่ยวนะครับจะทำความเสียหาย1ครั้งเท่ากับ 340% ของพลังโจมตีกายภาพนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงและถ้าเกิดติดคีด้วยเนี่ยมันก็จะทำ damage ที่รุนแรงมากขึ้นครับ แล้วก็จะมีเป็นติดใบนะครับซึ่งการใบ้เนี่ยเขาจะใบ้ 100% แน่นอนแล้วก็อัตราต่อเนื่อง3 turn นะครับและถ้ากรณีที่ HP ของเป้าหมายเนี่ยมากกว่า 50% นะครับจะลดพลังป้องกันนะครับ ต่อเนื่อง3 turn ซึ่งพลังป้องกันที่ลดถือว่าเยอะมากๆเลยครับแล้วก็ถ้ากรณีที่ HP ของเป้าหมายนะครับน้อยกว่า 50% ก็จะลดพลังโจมตีนะครับ หมายความว่า ถ้าเกิดเลือดเราเยอะเนี่ยก็จะโดน damage ที่รุนแรงนะครับมีโอกาสที่จะ one shot ได้เลยแต่ว่าถ้าเลือดเราน้อยเนี่ยเขาก็จะไม่ลดเกราะแล้วแต่ว่าเราก็จะตีเบาลงนะครับเพราะฉะนั้นการ balance เลือดก็ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องเอาตัวที่มันกันใบมาได้ด้วยครับเพราะฉะนั้นตัวหนึ่งที่ผมจะใช้แน่ๆและก็คงจะเป็นจินนะครับเพราะว่ามันมี skill กันใบส่วนท่า2นะครับก็จะเป็นเป้าหมายศัตรูทั้งหมดนะครับเสียงกระซิบแห่งความมืด Cooldown 88 วินะครับ ก็คือจะติดใบด้วยแล้วก็จะติด dead ด้วยนะครับ จะทำความเสียหาย 145% ของพลังโจมตีกายภาพนะครับ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ว่าก็จะติด CC ก็คือจะเป็นติดทั้งใบทั้ง dead นะครับ อัตรา 100%เลย แล้วก็จะเป็น buff ต่อตนเองนะครับ ในกรณีที่เลือดของตัวเองเนี่ยเหลือน้อยกว่า 50% นะครับ จะฟื้นฟูเท่ากับ 30% ของ HP สูงสุดของผู้ร่ายนะครับ ก็คือถ้าเกิดเลือดเขาลดลงมาเหลือ 50% แล้วเนี่ยเขาก็จะมีเลือดเพิ่มขึ้นมาอีก 30% หมายความว่าด่านเนี่ยเราจะต้องทำ damage สำหรับบอสนะครับ ก็ประมาณ 130% นะครับของเลือดทั้งหมดเลย ต่อมานะครับ Passive เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มผลเข้าเป้าให้ตัวเองนะครับสำหรับคนที่ทำต้านทานก็โอกาสที่มันจะต้านทานได้ก็จะน้อยลงนะครับ เพราะเขามีผลเข้าเป้าเพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็เมื่อตายเนี่ยจะเข้าสู่สถานะอมตะ 20 turn นะครับ จะทำงาน 1 ครั้งต่อการต่อสู้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาตัวที่มันจัดการกับอมตะด้วย เพราะว่ามันค่อนข้างนานเลยสำหรับ 20 turn ครับ แล้วก็ ต่อมานะครับ เมื่ออมตะทำงานจะ reset skill ทั้งหมดนะครับ ก็จะสามารถทำ damage ได้รัวๆเลยครับ อันนี้ก็อาจจะต้องระวังเรื่องเลือดที่เหลืออยู่ครับ เพราะว่าพอเราฆ่าบอสไปแล้วเนี่ย มันก็จะ reset skill หมายความว่า skill 1กับ skill 2ที่มันค่อนข้างแรงเนี่ย มันสามารถใช้ได้อีกรอบหนึ่ง และถ้าเกิดเราปล่อยให้มันใช้ skill 1กับ 2 และฆ่ามันทันทีนะครับ และให้มันใช้ skill 1กับ 2 อีกรอบเนี่ย บางครั้งเราอาจจะยืนไม่อยู่ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันแรงมากๆ passive ต่อมานะครับ เมื่อ HP ของตนเองน้อยกว่า 50% นะครับ จะคุ้มกันความเสียหายกายภาพนะครับ หมายความว่าถ้าเลือดมันเต็มหลอดเนี่ย ก็จะต้องใช้ตัว damage เวทโจมตีนะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือถ้าเลือดตัวเองน้อยกว่า 50% จะคุ้มกันความเสียหายเวท หมายความว่าถ้าเลือดเหลือ น้อยกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ย ก็จะต้อง ใช้ตัวกายภาพโจมตีนะครับ ก็จะสลับกัน แต่ว่ามันก็จะมีลูกน้องด้วยครับ ลูกน้องของด่านเนี่ยก็จะมี 4 ตัวนะครับ ก็คือสกัดกับสกัด ก็ไม่ค่อยเก่งนะครับ ลูกน้องทำ damage เพิ่มได้อยู่ที่ 3,000 นะครับ พลังโจมตี แล้วก็ป้องกัน 1,500 เลือดไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่า ด่านเนี่ยเราคงต้องเคลียร์ลูกน้องเขาก่อน เพราะว่าลูกน้องเขานี่เป็นปัญหาและเขาไม่มี skill ชุบด้วยครับ หมายความว่าเคลียร์รอบเดียวก็คือจบ และสำหรับเจ้าตัวสกัดนะครับ เขาจะมี passive นะครับ ก็คือจะเป็นเพิ่มปริมาณความเสียหายกายภาพนะครับ ต่อตนเอง 3 turn แล้วก็ เมื่อตายเนี่ยจะอยู่ในสถานะอมตะนะครับ 3 turn หมายความว่าเราจะต้องหาตัวที่มันเคลียร์อมตะของเขาให้ได้ด้วยครับ และอีกตัวหนึ่งครับก็คือจะเป็นสกันนะครับ สกัดกับสกัน ตัวนี้ก็เป็นโจมตีกายภาพเหมือนกันครับ พลังป้องกันอยู่ที่ 1,000 เลือดอยู่ที่ 120,000นะครับ ถ้าตีธรรมดาก็ไม่มีอะไรครับ มีโอกาสติดตาบอดนิดหน่อย แล้วก็ skill passive นะครับ ก็จะเป็นลดทอน กายภาพนะครับ แล้วก็เมื่อตายเนี่ยก็จะเป็นอมตะ 3 turn เหมือนกันครับ เราก็ต้องเคลียร์เจ้าตัวลูกน้องพร้อมกับเคลียร์อมตะ 3 turn สำหรับบอสแล้วก็สำหรับลูกน้องเขาด้วยครับ ต่อมานะครับสำหรับทีมที่ผมจะใช้เนี่ย ทีมที่ผมจะใช้นะครับ ผมก็จะใช้ตัวเซตนี้เลยครับ เพราะว่ามันต้องใช้ทั้งตัวกายภาพแล้วก็เวทครับ ตัวที่ผมใช้เนี่ยก็จะมีเอลิเซียนะครับ มีจิน มีลีน่า มีปาสคาล แล้วก็มีไคนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ย เป็นตัวไหนก็ได้ครับ เพิ่มกายภาพก็ได้ เพิ่มเวทก็ได้ หรือเป็นตัวถึกก็ได้ครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะปรับใช้กันได้เลย เพราะว่าบอสด่านเนี่ยเขาให้ turn มาถึง 300 turn นะครับ ซึ่งปกติเขาจะให้มา 200 turn แต่ว่าด่านเนี่ยมันต้อง ใช้เวลาพอสมควรครับ เขาเลยให้มา 300 turn ก็ช่วยเราได้มากจริงๆครับสำหรับด่านนี้ อ้ออีกอย่างหนึ่งครับ ก่อนที่เราจะไป 6 ดาวได้นะครับ เราก็ต้องมาติ๊กพวกนี้ก่อนครับ แล้วแต่ละติ๊กเนี่ยมันทำอะไรกันได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ติ๊กแรกนะครับจะเพิ่มพลังป้องกันให้ 54% ครับสำหรับศัตรูก็จะถึกขึ้นมากๆครับ ติ๊กที่2เนี่ยก็จะลดระยะเวลาของ buff ลงนะครับทำให้เมื่อศัตรูโจมตีเราเนี่ยเราก็จะมีโอกาสถูกลด turn buff นะครับ1 turn buff เราก็จะอยู่น้อยลงนะครับ ตัวที่ buff ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับด่านนี้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าลูกน้องเขามีหลายตัว ตีเราก็อาจจะหายเร็วนะครับสำหรับ buff อยู่ได้ไม่นาน และติ๊กสุดท้ายนะครับ ผลคุ้มกัน death ทั้งหมดก็จะหายไปนะครับ หมายความว่าตัวที่เราจะเอามา ป้องกัน death เนี่ยเราก็จะป้องกันไม่ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนจากตัวป้องกันนะครับ เป็นตัวล้างสถานะ เพราะว่าเอฟเฟกต์นี้ครับจะทำให้พวก ลีโอใช้ไม่ได้ครับ และนี่คือ 3 ติ๊กนะครับที่จะทำให้เราได้เป็น 6 ดาวนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวที่ผมจะใช้กันบ้างครับ ตัวที่ผมจะใช้เนี่ยผมก็จะมีเป็น 5 ตัวนะครับ ก็จะมีเอลิเซีย จิน ลีน่า ปาสคาล แล้วก็ไข่นะครับ สัตว์เลี้ยงจะเป็นตัวไหนก็ได้ครับ การจัดยืนเนี่ยก็จะเป็นยืนหลัง 2 หน้า 3 นะครับ เพราะว่าตัว damage เราจะต้องใช้ทั้งตัวกายภาพและตัวเวทครับ ให้มันแชร์ damage กัน เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับว่าทำไมผมถึงใช้แต่ละตัวนะครับ เริ่มต้นที่ตัวเอลิเซียเลยครับ เอลิเซียเนี่ยที่ผมใช้มันนะครับ เพราะว่ามันมี skill passive ครับ ซึ่ง skill passive เนี่ยมันมีเอฟเฟกต์นี้ครับ ก็คือ buff พันธมิตรทั้งหมดครับ เมื่อ skill ของตนเองทำงาน 1 ครั้งจะขจัด debuff 2ผลนะครับ และอีก passive หนึ่งก็คือจะเป็นลดพลังป้องกันศัตรูตลอดเวลานะครับ จะทำให้เราทำ damage ได้มากขึ้น ซึ่งการขจัด debuff เนี่ยก็สำคัญมากๆเลย เพราะว่าเวลาเรา โดน death เนี่ย death ในด่านนี้มันไม่สามารถกันได้ครับ เราจะต้องหาตัวล้าง ถ้าใครไม่มีเอลิเซียนะครับ ผมแนะนำว่าอาจจะใช้ตัวที่ขจัด debuff ทีมเราเป็นตัวอื่นก็ได้ครับ แต่ว่าถ้ามีเนี่ยผมคิดว่าใช้มันก็ดีนะครับ เพราะว่า มันเป็นตัวที่ค่อนข้างจำเป็นเลยครับ นอกจากด่านนี้ก็มีประโยชน์กับหลาย ๆ ด่านมาก ๆ เลย เพราะว่าตัวเขาเนี่ยนอกจากจะมีการขจัด debuff ให้กับพันธมิตรถึง 2 skill เลยนะครับ เขาเนี่ยยังมี skill 2นะครับที่ช่วยลด turn buff ของเป้าหมายนะครับ ซึ่งดีกับด่านนี้มาก ๆ เลย เพราะว่าด่านเนี้ยลูกน้องเขามีอมตะนะครับ เราก็สามารถใช้ skill นี้ในการช่วยเคลียร์ได้เหมือนกัน และ skill 1นะครับ ถึงเขาจะทำความเสียหายไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็ ติดใบซึ่งบอสก็จะไม่ค่อยมีผลเหมือนกัน แต่ว่าเราก็จะสามารถใช้ passive ซึ่งเอามาล้างสถานะของเราได้เหมือนกันครับ ส่วนของที่ผมทำให้เอลิเซียนะครับ ก็จะเป็นของเซตที่ผมใช้ปกติเลยครับ ก็จะเป็นเซตถึกนะครับ เซตต้านทานผลแล้วก็ออฟถึกให้เขา จริงๆใส่เป็นอะไรก็ได้ครับ แค่ไม่ตายก็พอตัวนี้เราเอามายืนเพื่อล้างสถานะเฉยๆครับ แล้วก็เอามายืนลดเกราะศัตรูเฉยๆครับ ไม่มีอะไรมาก ส่วนสำหรับใครที่ไม่มีเอลิเซียนะครับ ก็สามารถใช้ตัวอื่นที่มาล้างสถานะได้เหมือนกันครับ เช่นซาร่า ลูซี่ โคอี้ พวกเนี้ยครับ ก็ใช้แทนได้เหมือนกันเลยสำหรับต่อมานะครับ ตัวที่ 2 ที่ผมใช้เนี่ยก็คือจะเป็นจินนะครับ จินที่ผมใช้มันเนี่ยเพราะว่ามันมี passive นะครับที่สามารถคุ้มกันใบได้ ซึ่งด่านเนี่ยเขามี skill ติดใบเรานะครับ เราจำเป็นต้องเอาตัวที่มาคุ้มกันใบนะครับ เพราะถ้าเกิดเราติดใบแล้วเนี่ยมันก็จะไม่สามารถทำ damage ได้รวมถึงไม่สามารถล้าง death ได้ครับ ถ้าเกิดเราปล่อย death ไว้นานเราก็จะโดน damage ที่แรงนะครับ ตัวนี้จึงค่อนข้างสำคัญ และนอกจากนั้นนะครับมันยังมี skill damage กายภาพนะครับถึง 3 เป้าหมายนะครับ แล้วก็มีถึง 2 skill ช่วยทำ damage ใน part ที่เป็นลูกน้อง แล้วก็ part ที่เป็นแบบ ตอนบอสโดน skill กายภาพได้นะครับ ซึ่งของที่ผมทำให้มันครับจะเป็นของเซตบล็อก แต่ว่าเพื่อนๆสามารถทำเป็นของเซตคิหรือเซตโจมตีได้เหมือนกันนะครับ เพื่อเอามาโจมตีบอสนะครับทำให้ช่วยปิด damage ได้เร็วขึ้น แต่ว่าผมไม่มีปัญหาเรื่อง damage นะครับ damage กายภาพผมใช้ไข่ซึ่ง damage เพียงพอ ก็เลยใช้จินเน้นยืนถึกๆไปดีกว่า จะได้ชัวร์ด้วยครับ ส่วนต่อมานะครับตัวที่ 3 ที่ผมใช้ก็คือจะเป็นลีน่านะครับลีน่าหลักๆเลยก็คือจะเอามาช่วย buff damage แล้วก็ช่วย heal นะครับทำให้ตัวเราไม่ตาย ซึ่ง skill heal เขาก็จะมี2 skill นะครับ ก็คือจะเป็นท่าตีธรรมดา แล้วเขาจะ heal เลือดตัวที่ต่ำที่สุดนะครับ heal ให้ไม่ตายนะครับ ส่วนท่าหนึ่งเขาเนี่ยก็จะเป็นการ heal ต่อเนื่อง2 turn แล้วก็ heal ครั้งแรกนะครับ มันจะ heal ตามเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ ซึ่ง heal แรงมากๆเลย ผมก็เลยทำของเซตเลือดให้เขานะครับ ส่วนท่า2นะครับ ก็จะเป็นเพิ่ม damage ให้ทุกตัวของเรานะครับ แล้วก็จะลดพลังป้องกันของศัตรูแถวหน้า ซึ่งก็คือเจ้าลูกน้องของคิดด้วยนะครับ พวกสกัดกับสกัดเนี่ย จะทำให้เขาตายไวขึ้นนะครับ และถ้า passive นะครับ passive เขาก็จะทำให้เพิ่มอัตรา critical นะครับถึง 34% นะครับ ส่วนต้านทานผลอันนี้ไม่น่าจะช่วยเราเท่าไหร่นะครับ ของนี้ก็ทำของเป็นเซตเลือดนะครับ จะทำให้ฮิวแรงขึ้น แล้วก็ตีธรรมดาฮิวแรงขึ้นนะครับ แหวนเพิ่ม HP หรือว่าจะเป็นแหวนบล็อกหรืออะไรก็ได้ได้หมดเลยครับ ต่อมานะครับ ตัวแรกที่ผมใช้ก็จะเป็นปาร์ตคาวนะครับสำหรับปาร์ตคาวเนี่ยที่ผมใช้มันเพราะว่ามันทำ damage เดี่ยวได้ค่อนข้างรุนแรงมากๆเลย เพราะว่า เมื่อบอสมีเลือดมากกว่า 50% นะครับ เขาก็จะคุ้มกันกายภาพนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่ทำความเสียหายได้ก็จะเป็นความเสียหายเวทนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเลยใช้ปาร์ตคาวในการโจมตีเขาครับ ซึ่งปาร์ตคาวเนี่ยผมจะทำของเป็น อัตราคิ กับอัตราจุดอ่อนเนี่ยประมาณ 50% นะครับ แล้วที่เหลือก็จะเป็นพวกพลังโจมตี ความเสียหายคิแบบนี้ครับผสมกันไป จะทำให้มันทำ damage ได้สูงที่สุดนะครับ ส่วนของก็สามารถปรับเปลี่ยนกันได้หมดเลยครับ จะเป็นของเซตตีบอสก็ใช้ได้ครับ ด่านนี้เซตจุดอ่อนก็ใช้ได้ เซต คิก็ใช้ได้ครับ อันนี้ใช้ได้หมดเลย อยู่ที่เพื่อนๆจะบิวของกันนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่สำคัญมากๆอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งเป็นตัว damage หลักกายภาพของเราเนี่ย ก็คือเจ้าไคนะครับสำหรับเจ้าฮีโร่ไคเนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้ว เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เพื่อนๆสามารถคลิกไปดูได้เลย หรือจะเลื่อนไปด้านล่าง ของคลิปนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าผมแปะลิงก์ไคไว้ให้ด้วย ส่วนเจ้าไคโหดยังไง มันโหดทุก skill เลยครับ ถ้า1ทำ damage ได้ ถ้า2ทำ damage ได้ passive ทำให้อัตราคิเพิ่มขึ้นแล้วก็ทำ damage ได้ รวมๆแล้วเนี่ยคือเจ้าไคเนี่ยมันทำ damage ได้เป็นแบบมหาศาลเลย แล้วก็มีประโยชน์มากๆในการลงแทบจะทุก content ของเกมนี้เลยครับ เพราะไคเอามาแทนได้หลายตัวมากๆทำให้ฮีโร่หลายตัวที่เคยเป็น meta นะครับตกกระป๋องไปนับไม่ถ้วนเลยครับ เพราะว่าเจ้าไคตัวนี้นั่นแหละ ส่วนของที่ผมทำให้มันนะครับ ผมใช้เป็นเซต critical นะครับ เพื่อนๆสามารถทำเป็นเซตจุดอ่อน หรือว่าเซตตีบอสก็ได้เหมือนกันนะครับ เซตตีบอสสามารถใช้กับด่านนี้ได้ ซึ่งเป้าหมายหลักที่เราใช้ไคนะครับ เพราะว่า 1 คือเราต้องการเคลียร์ลูกน้องให้ไวนะครับ 2 คือเมื่อเลือดบอสเหลือน้อยกว่า 50% เราจะต้องใช้ damage กายภาพที่โจมตีมันได้ และ skill 1 ของไคเนี่ยมันจะทำ damage ตามเลือดที่หายไปของบอสนะครับ พอบอสเลือดเหลือครึ่งนึงเนี่ยมันก็จะทำ damage ที่แรงขึ้นมากๆครับ ส่วนท่า2เนี่ยมันยังสามารถขจัด buff ได้ด้วยครับ ซึ่งเราสามารถเอามาเคลียร์ลูกน้องทั้ง 4 ตัวได้ครับ หรือเรายังสามารถเอามาจัดการกับอมตะของบอสได้ครับ เพราะว่าเมื่อบอสตายเนี่ยเขาจะมี skill นี้ครับ passive ของเขาที่เป็นอมตะ 20 turn เราสามารถใช้ skill บนของไคนะครับ หรือว่า skill 2เนี่ยในการเคลียร์อันนี้ได้ ก็จะทีเดียวตายเลย และนี่คือเหตุผลที่ผมใช้ฮีโร่เซตนี้นะครับ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวต่อมานะครับ เรามาดูการจอง skill ล่วงหน้ากันบ้างครับ การจอง skill ล่วงหน้าเนี่ยมาถึงนะครับ ผมก็จะใช้ลีน่าครับในการ buff ลดเกราะบอสนะครับ แล้วก็ buff เพิ่ม damage แล้วก็จะใช้ skill บนนะครับของไค แล้วก็ใช้ skill ล่างต่อ เพราะว่า skill ล่างเนี่ยมันจะทำให้ทำ damage กับ monster ที่เลือดลดไปแล้วได้แรงขึ้นนะครับ ผมก็เลยใช้ skill บนก่อน และระหว่างนี้ครับเราก็ยังสามารถใช้จินในการช่วยเสริม damage ได้ และถ้าบอสเขาใส่ death ใส่เรา เราจะใช้เอลิเซียนะครับในการขจัด buff death นะครับของทีมเรา แล้วก็คอยดูจังหวะว่าเราจะ heal ตอนไหนนะครับ เราสามารถเลือกกดได้ ส่วนปาร์คคาวในช่วงต้นจะยังไม่ได้ใช้ครับ จะได้ใช้ก็ต่อเมื่อลูกน้องทั้ง 4 ตัวของบอสเนี่ยตายหมดแล้ว พอลูกน้องบอสตายนะครับเขาก็จะมีเกิดมา3 turn นะครับ เราสามารถใช้ skill บนเนี่ยครับของตัว เอลิเซียนะครับในการขจัด buff ลด turn buff ของเป้าหมายได้2 turn นะครับ ซึ่งอมตะของลูกน้องเขาจะมี3 turn ก็ลดได้2 turn ก็เกือบตายเลยครับเหลือแค่ turn เดียว หรือเรายังสามารถใช้ skill บนของไคนะครับ ในการขจัด buff ได้ 2 ผลนะครับ จะทำให้เราเคลียร์ลูกน้องได้ไวขึ้นนะครับ และพอเราเคลียร์ลูกน้องเสร็จปุ๊บครับ เราก็จะใช้ปาร์คคาวใน phase ที่2นะครับ ก็คือ phase ฆ่าบอสให้จากเลือดเต็มนะครับ ให้มันเหลือ 50% พอเหลือ 50% บอสเนี่ยเขาก็จะเด้งเลือดมาอีก 30% นะครับ เราก็จะต้องยิงให้เหลือ 50% อีกรอบครับ แล้วพอ phase สุดท้ายครับ เราก็จะใช้ไคเนี่ยในการทำ damage บอสทั้งหมดนะครับ จนมันตาย พอมันตายเสร็จเกิดใหม่อมตะครับ เราจะใช้ skill บนของไคในการขจัด buff อมตะครับ และหลังจากนั้นบอสก็จะตายเป็นอันจบเกมนี้ครับ หลักๆก็จะเป็น loop ประมาณนี้ ซึ่งตัวที่เราจะต้องทำ damage ให้ถึงนะครับ ก็คือไคกับปาร์คคาวนะครับสองตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างสำคัญมากในการทำ damage บอสให้ถึงนะครับ แต่ถ้ายัง damage ไม่พอเนี่ยสำหรับไคเราสามารถใช้จินเป็นใส่ของ damage ได้ แต่ว่าเราจะต้องคำนวณให้ดีนะครับ เพราะว่า damage ที่บอสทำเราเนี่ยค่อนข้างรุนแรงเลย เราจะต้องทำให้มันทั้งยืนได้ด้วยไม่ตายนะครับ แล้วก็ทำ damage ได้ แต่สำหรับผมเนี่ยผมใช้ไคตัวเดียวก็เพียงพอครับ ไค C6 ตัวเดียวครับ พ่อแห่งทุกสถาบันนะครับ ตัวเดียวเรียกได้ว่าแทบจะจบทุก content เลยครับ อันนี้แทบจะเปลี่ยนชื่อเป็นเซเว่นไคนะครับ ไม่ใช่ Seven Knights ละ เซเว่นไคก็คือไค7ตัวครับ C6 เพียงพอสำหรับทุกอีเวนต์นะครับ อันนี้แซวเล่นขำๆนะครับ เอาล่ะครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูการเริ่มเกมของเรากันบ้างดีกว่าครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น ฮ่า จ๋า
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก เหือ ข้าจะส่งไปยมโลกเอง ปีกแห่งความมืด
ด้วยใจที่รวมเป็นหนึ่ง
ตายซะ
บทเพลงแห่งการรักษา
ปิดทาง ลงนรกไปซะ เยื้อ มัดทะลวงไส้ ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก ความมื ดอันเปล่งประกาย
อย่า
ศพของแก ปีกแห่งความมืด ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก ลงนรกไปซะ
แสงคุณธรรมจิตภาษาอย่า
ความโกรธของข้า ไปซะ
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
จงสิโรราบพลังแห่งการทำลาย ปีกแห่งความมืด ลงโทษประหาร เยื้อ ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
ด้วยใจที่รวมเป็นหนึ่งอย่า บทเพลงแห่งการรักษา
ดูให้ดี พลังของจักรพรรดิ ลงนรกไปซะ ความมืดอันเปล่งประกาย จงสิโรราบ พลังแห่งการทำลาย
อย่า
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
แสงสว่างทั้งปวงอย่า
ปีกแห่งความมืด ลงโทษประหาร
จ๋า
ดูให้ดี พลังของจักรพรรดิ ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก ความมืดอันเปล่งประกาย ลงนรกไปซะ
ดวงดาวเอ๋ยจงมอบพลัง
จงสิโรราบพลังแห่งการทำลาย
อย่า
ศพของแก
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น จ๋า บทเพลงแห่งการรักษา
ปีกแห่งความมืด ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
แสงคุณธรรมพิพากษา
เอามันไปเก็บ ข้าจะส่งไปยมโลก ลงนรกไปซะ
จ๋า อย่า
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
ด้วยใจที่รวมเป็นหนึ่งอย่า
ปีกแห่งความมืด หายซะ ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก ที่นี่ ศพของแก กำลังกลืนกิน
แล้วก็ผ่านมาได้นะครับสำหรับบอสนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับเกม Seven Knights Rebirth นะครับ วันนี้เรามาดูของรางวัลกันบ้างครับ ครบ 120 เหรียญแล้วครับ ก็จะได้ การ์ดนะครับไปสุ่มอัศวิน ก็จะมีโอกาสได้ O7K ตัวดาวแท้ดาวทอง ดาวแท้ดาวเทียมนะครับ แล้วก็ กรอบนะครับซีซั่น5 ไปแล้วครับวันนี้